อราวครับตรงนี้ครับ ยังไงต่อครับเจเยอร์ออกมาจังหวะนี้เจเยอร์สเปซใส่มาเรียบร้อยครับเจกุลอฟตัดน้องไปได้หนึ่งแล้วยังไงต่อมาอินฟินิตี้ลำบากเหมือนกันรถระเบิดใส่ครับหายไปอีกหนึ่งตรงนี้มาบอดบาร์ครับซ้ำไปทางของเจกุลอฟเพิ่มออกจากเกมไปเหลือแค่คนเดียวแล้วแบบนี้แท็กออราวกันไหลเข้ามาลีกุ๊กเดินเหยียบทับเข้าไปเลยครับแม่นี่สเปซใส่สุดท้ายเป็นกลุ่มครับปิดงานไปเลยครับแอคแท็กออราวครับตัดหน้าของดีอินฟินิตี้จบอันดับที่16ไป ก็เป็นการรองรับครับในส่วนของกฎใหม่ครับเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ PCS 4 APAC นั่นเองนะคุณผู้ชมครับและโนด้าบอสเซนบอกว่ายิงกันมาโนด้าตัดน้องหน้าของบอสเซนไม่ได้ครับเอาครับโนด้าครับแหม่ไล่มาเคไมใส่ไปจังหวะนี้รถทับไปหนึ่งทีครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต บุรีรัมย์ไหลมาจังหวะนี้สับแม็กกันไปก่อนและโคแน็กซี่ยังไงต่อยิสเปซใส่มาเซดิกโดนตัดน็อกไปอีกหนึ่งคนครับโอ้ยไม่ดีแล้วครับสำหรับ FWE Sport ครับสเปร่าใส่ผ่านไปทานเฟิร์มาจังหวะนี้ยังไงต่อแล้วซิซี่กระโดดมาโอ้โหเรียบร้อยครับสไตล์จีโดนซ้ำมาเกมไปด้วยด้านของ KM 99ครับ Purple Mood เหลือแค่2คนแล้วครับคุณผู้ชมครับแบบนี้ลำบากครับสับแม็กมาเข้าบ้านกันก่อนครับ skill play ล้วนๆครับผมสำหรับเทพแมวครับ แล้วผมมาเรียบร้อยครับเป็นทางด้านของซิซี่ครับไปตัดน้องมาได้เป็นทางด้านของก๊อตแมวครับอาริชัยวัฒน์ยังอยู่ในเกมนะฮะคุณผู้ชมครับเฉากล้วยเดินทำ เฉากล้วยเดินมาสเปซใส่มาจังหวะนี้ยังไงต่อครับผมและด้านไกลก็มีการยิงสเปซใส่กันมาเหมือนกันและเป็นเซรอซี่แต่น้องของเฉากล้วยไม่ได้เอาครับตรงนี้ท็อฟฟี่เดินหน้าต่อเนื่องเลยหรือเปล่าหรือจะไปช่วยเพื่อนครับต้องตัดสินใจทำครับซิซี่ไหลเข้ามาจังหวะนี้จะเดินเข้าทำเลยหรือเปล่าครับผมยังไม่เข้าทำเดินมากไม่ได้ครับผมซิซี่เป็นโมโลตอฟครับใส่หน้าของมันโถครับออกจากเกมไป ไหลมาตรงนี้ยิงสเปซใส่มาเรียบร้อยแซปนิกตัดน็อกไปได้หนึ่งครับแซปนิกออเดย์ตัดน็อกบีลีฟครับออกน็อกไปเหมือนกันและผมจังหวะนี้เป็นหน้าของใครครับเป็นทูเคซี่ตัดน็อกไปโอ้ความกระตุกแล้ว MinORu บอกหน้าก็มีหลังก็มาเอ็กซ์คลูเซียตัดน็อกหน้าของเทพซ่าแฟดเทพซ่าล่วงไปเหมือนกันแล้ววานโนติก้าตัดน็อกหน้าของเจสปาร์เกอร์ไปซ้ำออกจากเกมทันทีครับคารวัตโผล่มาจังหวะนี้หนูลินตัดน็อกไปได้อีกหนึ่งและยังไงครับผม MinORu โดนน็อกหน้าของหนูลินไปอีกหนึ่งมาเหมือนกันและเอ็กซ์คลูเซียมาเทหน้าของหนูลินไปได้ครับตรงนี้นอกวงทั้งหมดนะครับซิกเนเจอร์รอชุบมือเปิบอย่างเดียวครับไม่มีใครเล่นครับผมแล้ววานโนติก้าครับซ้ำหน้าของ MinORu ออกจากเกมไปสุดท้ายเอ็กซ์คลูเซียไหลตายไปด้วยบูโซนครับ หมูสเตย์ครับหลบมาปั๊มยากันก่อนครับและปั๊มยาขึ้นมาจังหวะนี้สเปซใส่เกือบตายเหมือนกันขาด damage เดียวเท่านั้นครับผมเมื่อสักครู่นี้แล้วไหลเข้ามาในห้องน้ำเรียบร้อยไปลีออนคิวตัดน็อกไปได้ไหลมาแล้วชีซิงไปปิดงานทางด้านของโยชิมิบุรีครับเพอร์เพลมูดอีสปอร์ตครับจบอันดับที่10ไปครับและจูริโอโดนเซตเนตน็อกมาครับจากด้านของตีน้อยพีทีครับน็อกไป1ครับกันแบบยับยับเหมือนกันทูเคซี่ตัดน็อกไปได้อีกหนึ่งทางด้านของแซปนิกออเดย์ซ้ำแซปนิกออเดย์ออกจากเกมไปแล้วสุดท้ายไมตีมาดาฟาก้าโดนปิดงานไปในด้านของทูเคซี่ครับเซตเนตย้อยมาลูกนี้เต็มข้อเลยโคเอ็กซี่ครับเปิดน็อกทางด้านของตีน้อยพีทีครับน็อกไปกันแล้วบอสเซอร์ไปตัดน็อกทางด้านของพิเซตโปไปได้และเป็นโลกแนนสมายครับไปซ้ำทางด้านของตีน้อยพีทีครับออกจากเกมไปใส่แล้วโลกแนนสมายเดินโลกแนนสมายไปใส่สุดท้ายเป็นซิกแซกก็ไปปิดงานบุรีรัมย์ครับจบอันดับที่8ไปครับ โอ้ชาร์เปอร์จะไล่เคลียร์เอ็มเอชลบุรีได้หรือเปล่าตรงนี้ครับแล้วไหลมาแบบนี้แล้วเป็นทางด้านของบิเซตโปครับและ JKR แซบไปปิดงานเลย Signature Gaming จบอันดับ 7 ไปครับและเจ้าแม่ไปปิดงานเบลมอดครับโอ้ชาร์เปอร์จบอันดับ 6 ไปตามไปติดเลยครับ และสักทีครับไปเปิดน็อกมาได้1ในด้านของทูเกซี่ครับน็อกไปครับโอ้โหเปิดตัวยิงไปด้วยจังหวะนี้ด้านขวามาเหมือนกัน KM 99ครับตัดน็อกด้านของเลออนคิวครับล่วงไปและสคีตัดน็อกอีกหนึ่งครับโอ้ยิงซ้อมยิงข้อเท้าไป12 damage จ่ายไปจังหวะนี้ยังไงต่อครับแล้วดูครับ MS ชลบุรีครับไหลมาเจ้าแมนไหลมาเช็คกันก่อนเห็นมาแล้วจังหวะนี้สเปรย์ใส่ไปหายอีกหนึ่งคนครับผม KM 99ปิดไปน็อกเหมือนกันนะเมื่อสักครู่นี้กันแล้วสุดท้ายเป็นสครีครับปิดงานไปเลย KM 99ยิงคอใส่นะครับผม เนี่ยครับ ข้อเท้าโผล่เรียบร้อย KM 99 on fire ครับอลิชัยวัฒน์มาดีอีกแล้วครับผมแมทแฟกเกอร์โดนมาจังหวะนี้ลงมาเล่นเนินต่ำต้องปา smoke ปิดหลังตัวเองไว้ครับหลังคาอีสปอร์ตแต่มาจังหวะนี้เซลอซี่แต่น้องของแมทแฟกเกอร์ล่วงไปเหมือนกันครับผม ด้านไกลมา KM 99เปิดน้องหน้าของจิงซิ่งไปได้เหมือนกันเพชรเด็ดแต่น้องหน้าของโรแนนสมายไปมิลานอส trade หน้าของเพชรเด็ดไปครับซิซี่ไปซ้ำหน้าของโรแนนสมายออกจากเกมไป KM 99ไปตัดหน้าของจิงซิ่งออกจากเกมไปเหมือนกันแล้วตอเคตัดน้องหน้าของเจ้าแมนไป ทำปั๊มยากันอยู่ปั๊มยาอยู่โผล่มาสองจังหวะนี้เรียบร้อยครับน้องไปหนึ่งและสุดท้ายเป็น KM 99ปิดงานครับผมเมจิกอีสปอร์ตครับจบอันดับที่4ไปครับ ยิงอุ้ยขอใส่ไปแมทแฟกเกอร์ล่วงไปอีกหนึ่งรอบตรงนี้ครับโอ้โห หลอ17 JR ยิงขอใส่มาสักทีแต่น้องของลอส JR ไปเหมือนกันแล้วแมทแฟกเกอร์แต่น้องหน้าของเจ้าแมนไปได้ครับ แมทแฟกเกอร์เดินแล้วครับตรงนี้กำเนตอยู่ปาเนตไปย้อยย้อยเด้งหนึ่งจังหวะโหลดพอดีเรียบร้อยตัดน้องไปได้อีกหนึ่งเอาครับผมตรงนี้ชุบกันขึ้นมาได้อีกหนึ่งมาเหมือนกันจังหวะนี้ปาโมโลตอฟใส่ไปเรียบร้อยครับแบบนี้มิลานอสโดนตัดแน่นอนครับอุ้ยแมทแฟกเกอร์เล่นดีจะจัดรอบนี้กันแล้วไปเผาใส่หน้าของมิลานอสไปด้วยลอสเซเจอาร์ก็ไหลตายไปด้วยบูโซนครับแบบนี้ลำพูนจะเปิดใจแรกได้หรือเปล่าเหลือคนเดียวแล้วหลัง smoke ตรงนี้ครับผมยิงสเปซใส่มาปาไฟใส่ไปอีกหนึ่งลูกสองลูกมาเค99สเปซใส่เรียบร้อยครับสุดท้ายเป็นลำพูนธีรทรอีสปอร์ตครับ6 kill โอ้ ทางของ Signature Gaming ครับส่วนทางที่เหลือเนี่ย MS ชลบุรีไหลเข้ามาชนแล้ว MS ชลบุรีชนกันหน้าดักแมนครับตรงนี้ MiTH ครับกับสคีดโดนตัดน็อกไปเจ้าแมนโดนยิงสเปซใส่มาหน้าของธนวัฒน์เหมือนกันและจูริโอโดนไฟเผามาแบบนี้ MS ชลบุรีจะจบ 16 หรือเปล่าครับ โอ้โลนัสไมครับ ดักแมนมีสเปซใส่หน้าของจูริโอน็อกไปเหมือนกันแล้วธนวัฒน์ TS ครับตัดน็อกมาโลนัสไมเหมือนกันสุดท้ายเรียบร้อยเลย MiTH ปิดงานนะผม MS ชลบุรีจบ 16 ไปเลยครับแหมเป็นตีน้อยวิธีแต่น้อยหน้าของบิลลี่ไปแล้วผมมาจังหวะนี้ยังไงต่อยิงสเปซใส่กันมาเปใส่กันมาตีน้อยวิธีก็ซิกแซกครับตัดน้อยของบอสเซนไปได้เหมือนกันครับและซิกแซกครับไปซ้ำบอสเซนออกจากเกมไปเซตเนตไปด้านหน้าก่อนเหลือแค่เซดิกคนเดียวมาตรงนี้เนตเลยไปครับ เซดิกโผล่มาจังหวะนี้ยังไงต่อสุดท้ายเป็นเอ็ดดี้อาร์เคอร์แมนครับไป steal kill ก่อนและเป็นแม็กโซนัทครับปิดงานไป FW Esport ครับจบอันดับที่ 15 นะครับผมอีกหนึ่งครับตรงนี้ก็หลบลงมาหลัง buggy ก่อนเจเยอร์โดนยิงคอใส่มาครับจากแวนโนติก้าครับ โอ้โหสดจีมานีจ๋าครับแวนโนติก้าครับแล้วแฟลตครับเล่นไงต่อ แล้วเจมส์มินครับไปเปิดน้องมาได้หนึ่งตรงนี้ครับยิงคอสใส่หาด้านหน้าของเดเทเกมมิ่งครับสเปรย์ลากยาวลากยาวมาแล้วจนหินมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับเจมส์มินตัดน็อกไปได้อีกหนึ่งครับทางด้านของหนูลินเหมือนกันแล้วตองเคโดนน็อกทางด้านของโยชิมินบุรีไปและกลุ่มโดนเลลิกครับซ้ำออกจากเกมครับ โดนหนึ่งอุ้ยขานัดเดียวโดนหนึ่งเหมือนกันโอ้โหสองหัวยังไงต่อกำเนตแหมไม่ใช่คนสองใจครับผมปาเนตใส่ไปก่อนด้านหน้าย้อยเด้งมาหนึ่งจังหวะนี้ยังไงต่อผ่ากลางมาเนตไปอีกหนึ่งลูกเรียบร้อยลงแหลกเพชรเด่นไหลเข้ามาเหมือนกันแล้วลอสเตเจอาร์ครับเนตไป double knock ทางของมิลานอสรวมไปถึงซิซี่ครับแหมแต่ก่อนน็อกเนี่ยไปยิงใส่หน้าของเพชรเด่นน็อกไป มันโถครับ แล้วพีกรออยู่จังหวะนี้มายังไงต่อชาวกล้วยโผล่มาจังหวะนี้สเปซใส่หน้าของเนโอติก้าออกจากเกมไปเมจิกจบ12ครับแล้วด้านบนครับเดินเข้าเคลียร์ครับสำหรับบุรีรัมย์เข้าเคลียร์มาจังหวะนี้เอ็ดดี้เอาครับมาดูเอ็ดดี้ก่อนนะตรงนี้แล้วเป็นเทพแมวตัดน้องมาได้หนึ่งหน้าของชาวกล้วยน็อกไปครับหนูลินตัดน้องของอันคิวล่วงไปเหมือนกันครับไหลมาจังหวะนี้จะไปใส่รีเฟกกันแล้วเป็นเทพแมวครับค้ำให้เพื่อนก่อนเมจิกทางด้านของเมอร์ลินมอร์จบอันดับที่11ไปครับตรงนี้มาแจไฟต่อเนื่องกันไป JKR ตัดทางด้านของ MinORu ครับออกจากเกมไปหนูลินได้ไหลตาทางด้านของอันคิวไปเหมือนกันเหลือแค่2คนครับสลับ MiTH มาแวนโนติก้าเปิดน้องมาต่อเนื่องเลยหาทางด้านของอินฟินิตี้ครับผมและธนวัฒน์ตัดน้องทางด้านของดูเกตี้ไปได้เหมือนกันไอ้คูลูเซียโดนไปตัดน้องทางด้านของ JKR ใต้กับลวกไปวานโนติก้าเซตเนตตามทางด้านของโอปอนออกเกมไปปีเตอร์แมสไปเททางด้านของวานโนติก้าไปได้เหมือนกันเลลิกครับโดนน็อกไปหนึ่งคนไปปีเตอร์แมสว่ะเฮ้ยโอ้ยน็อก3ครับผมตรงนี้แอฟซีเดินทำเอ็ดดี้บอกว่าสั่งลุยเอ็ดดี้สั่งลุยมาจังหวะนี้กำเนตรอหน่วงเวลาไว้อยู่ just moment ไหลออกขวาไปไหลออกขวาเล่นกันสโมกกันก่อนจังหวะนี้เอ็ดดี้อัคแมนตัดน้องของ just moment เฉยเลยครับสามออกจากเกมไปเลยครับ just moment ครับสุดท้ายบิเซตโปปิดงานปีเตอร์แมนออกจากเกมไปเหลือแค่หมูสเต๊กโยชิมิบุรี2คนเท่านั้นครับผมตรงนี้เนี่ยใส่มาแบบรัวๆเหมือนกันยิงสเปซใส่สเปล่าใส่มา30โอ้แล้วหมูสเต๊กเกือบตายครับหูวิ่งไปหมดแล้วหูวิ่งไปหมดแล้วนี่ค่อยๆขยับเข้าวงมาเรื่อยๆแล้วรถระเบิดใส่ครับแต่เทพแมวครับโอ้โห skill option พิเศษครับคือรถระเบิดใส่เลยครับผมตามยานก่อนฟาลอสไหลตามเพื่อนไปกันก่อนบอสเซอร์ยิงคอใส่ไปครับแต่น้องของเอ็ดดี้คือแมนไปได้เหมือนกันและเอ็กคูรูเซียแต่น้องของทูเคซี่ล่วงไปเทพแมวไปซ้ำหมูสเต๊กออกจากเกมไปสุดท้ายบอสเซอร์ยังไงครับผมไม่ได้ไหลใต้หน้าของเอ็ดดี้ไปได้เหมือนกันและเป็นเบลมอดครับไปปิดงานเทพแมวออกจากเกมพิเซโปไหลมาพิเซโปไหลมาทูเคซี่แต่น้องนั่นทางหน้าของตีน้อยพีครับล่วงไปเหมือนกันแล้วผมขึ้นมาไม่ได้ปั๊มยาไม่ได้ปั๊มยาเอเคมน็อก3โอ้ยสุดจัดสุดจัดทูเกซี่ตรงนี้ยังไงต่อ on fire มากๆสำหรับวันนี้ของเขาครับแล้วเป็นพิเซตโปครับปิดงานไปเลยครับชาร์เปอร์จบอันดับที่6ครับแม่อาโมรี่เกมมิ่งครับ บอสเซอร์ไหลขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้เห็นแล้วนอนแบบนี้ยิงคอใส่ไม่พลาดเลยครับผม โยกซ้ายขวาเพื่อให้เป้าตรงครับแล้วอยู่นี่ครับแหมไปซ้ำทางด้านของพิเซตโปครับออกจากเกมไปครับ หนูลินเห็นแล้วครับเอลซาวายิงเคาะใส่ไปหาทูเกซี่ยังไม่ได้เรียบร้อยเป็นหนูลินครับปิดงานไปเลยอาโมริเกมมิ่งจบอันดับที่5ไปครับกาลไมตีครับเหมือนจะเดินแล้วนะไมตีมาดาฟาก้าครับไหลมาจังหวะนี้ครับเล่นกับสโมกก่อนต้นไม้ต้นนี้ต้นเดียวที่ยังอยู่ได้ต้นเดียวที่อยู่ได้สุดท้ายเป็นยูเนมครับปิดงานไปเลยหนูลินครับเดเทเกมมิ่งจบอันดับ3ครับต้องดูครับว่าใครจะได้ไก่ครับซิกเนเจอร์เกมมิ่งหรือว่า8บิตบาซูก้าครับ ขอใส่ฟาลอสไปครับจังหวะนี้ยังไงต่อแล้วเป็นไม้ตีมาดาฟาก้าเปิดน้องมาหน้าของอันลิมิเต็ดไปได้ครับหรือแค่ฟาลอสโอ้แบบนี้อัตราจะได้หรือเปล่าเรียบร้อยสุดท้ายเป็น8บิตบาซูก้าครับเป็นหน้าของเจสปาร์เกอร์ปิดงานไป เอาละครับผมทีมน้องใหม่มาด้วยเหมือนกันนะครับผม8บิตบาซูก้าตรงนี้ครับใน chicken dinner ในเกมที่2นี้ครับในแผนที่อิรันเกลครับคุณผู้ชมครับ อีกแล้วโนด้าเปิดน้องมาได้หนึ่งในหน้าของปอเช่ครับแหมเจ็บแมวครับ นี่ครับเคาะซ้ำออกจากเกมไปก่อนครับ frame rate ยับยับเหมือนกันจังหวะนี้ไหลลงมาครับเอาละครับผมตรงนี้มีเปิดไฟแน่นอนจังหวะนี้มาตองเคชนใส่เพื่อนครับนิโอริก้าโดนตัดน็อกไปเจ้าแมนตัดน็อกด้านของนิวทางด้านของตองเคล่วงไปเหมือนกันจังหวะนี้ครับผม โอ้โดนไฟเผาไปด้วยออปชั่นมาแบบเต็มครับแล้วเจ้าแมนไปซ้ำนักของตองเคครับรวมถึงซ้ำนีโอริก้าออกจากเกมไปด้วยเหลือแค่2คนครับเมจิกอีสปอร์ตด้านบนไหลขึ้นมาเหมือนกันดับเบิลมูดไหลมาชนทางด้านของอินฟินิตี้ครับตรงนี้โยชิมิบุริงตัดน็อกไปเหลือแค่ปีเตอร์แม็กคนเดียวและสุดท้ายเป็นเมจิกอีสปอร์ตครับจบไปในอันดับที่6เลยครับโรแนนสมายเปิดน็อกมาทางด้านของโยชิมิบุรีครับเหมือนกัน โอ้ดีอินฟินิตี้ครับเหลือแค่แมดด็อกคนเดียวครับหรือว่าปีเตอร์แมดครับไว้ก่อนอาลีชัยวัฒน์ไหลมาจองหลุมเพิ่มเติมกันไปใกล้ๆมีทางของ FW อีสปอร์ตโผล่ขึ้นมาจังหวะนี้เซดิกตัดน็อกไม่ได้หนึ่งบอสเซนซ้ำออกจากเกมไปให้ครับผมปีเตอร์แมดตัดน็อกไม่ได้หนึ่งครับและปีเตอร์แมดซ้ำนะของหมูสเต้ออกจากเกมไปครับปีเตอร์แมดได้อีกหนึ่งน็อกเฉยเลยตรงนี้ครับออปชั่นอีสปอร์ตเซตเดตไปปีเตอร์แมดเก็บ3อีกแล้วโอ้ยเหลือจะเชื่อตรงนี้เพอร์เพอร์มูดจบอันดับ15ไปเลยครับผม ดำ smoke ครับ ว่างฮะตรงนี้ตีน้อย <laughs> แขนเป็นไรเนี่ย <laughs> บาซูก้าไหลมาจังหวะนี้ไมตี มาดาฟาก้าไหลมาจังหวะนี้ใกล้ๆมีเดเทดขับรถขึ้นมาพร้อมรับมือเดเทดมาหนูลินสเปซใส่หายเลย แล้วโคลซี่แต่นักของเซรอซี่ออกจากเกมไปอลิชัยวัฒน์จบอันดับที่4ไปครับลงไปด้านบนมีการได้เกิดขึ้นมาปีเตอร์แมสเซตเนตไปใส่หน้าของบิลลี่ก็ลงไปเหมือนกันโรเรสมาตัดน้องมาได้อีกหนึ่งหน้าของนี่กับบอสเซนล่วงไปครับปีเตอร์แมสไหลมาจังหวะนี้สุดท้ายไม่ไหวจริงๆครับสุดท้ายไปโดนปิดงานโดยสเตรดิกนั่นเองครับโอ้โหดูครับเอเมชบุรีอยู่ใกล้ๆเลยครับผมชาร์เปอร์และจูริโอขึ้นมา โลแนสไมล์ขึ้นมาจังหวะนี้ยังไงต่อสเปซใส่มาหลังเดินกันก่อนแล้วเป็นโลแนสไมล์ตัดน้องหน้าของตีน้อยพีทีไปตัดน้องหน้าของตีน้อยพีทีไปตรงนี้ไหลมาเหมือนกันและหลบมาก่อนครับแม่จูริโอโดนเทน้องไปเหมือนกันหน้าของแมสโซนัสครับแล้วสปีดเตะน้องหน้าของแมสโซนัสล่วงไปเหมือนกันเอาครับผมสปีดไหลมาตรงนี้ครับผมแล้วมันโถอีกด้านหนึ่งแต่น้องหน้าของแซฟนิกครับออเดย์ไปได้เหมือนกันยูเนมเทน้องหน้าของมันโถไปซ้ำมันโถออกจากเกมไปหน้าของเจสปาร์เกอร์ซิกแซกนอนอยู่ซิกแซกนอนอยู่สุดท้ายเป็นซิกแซกปิดงานไปครับผมมันเสียเวลาโดนลูดใส่ไปวานโนติก้าไปปิดงานยูเนมออกจากเกมไปครับผมเบลมอดมาเทน้องหน้าของบานาน่าวานไม่ได้เหมือนกันเซดิกตัดน้องไม่ได้อีกหนึ่งมาชาร์เปอร์เหลือแค่2คนไหลเข้ามาจังหวะแม็กโซนัสดึงสลักมาปาเนใส่มา1ลูกลูกนี้ย้อยเด้งมาแบบนี้ลอสเตเจอาโดนตัดน็อกไปด้วยแกรเนตของแม็กโซนัสครับตรงนี้เซตเนตกลับมาเหมือนกันสงครามเวทเกิดขึ้นมาจังหวะนี้ป๊อปเป็นเนตหรือแฟดเป็นเนตครับผม double kill ส่งหน้าของลำพูนธีรทรสปอร์ตจบอันดับที่8ไปครับธนวัฒน์ครับเล่นหลัง smoke กันก่อนครับตัวรถมีให้ใช้หรือเปล่านะสำหรับ MiTH มาแจงกุลอฟตัดน็อกไปได้อีกหนึ่งทางด้านของเอกลูเซียเจเยอร์ตัดน็อกหน้าของธนวัฒน์ไปครับเหลือแค่ดักแมน ดักแมนคนเดียวเท่านั้นนะตรงนี้ครับแอคแท็กออราวตั้งแผงรับอยู่ครับแล้วดูครับดักแมนสุดท้ายเป็นเจเยอร์ครับปิดงานไปเลยครับผมยังไงต่อปามาอีกหนึ่งลูกล่อใต้ท้องรถมาจังหวะนี้โคเน็กซี่ลงมาก่อน9กับ13ครับ damage ที่จ่ายไปและเป็น JKR ตัดออกมาได้หนึ่งทางของเทพแมวมาจังหวะนี้ซับเทพแมวจะเกมไปหรือเปล่าครับเป็นแม็กโซนัสครับไป steal kill มาได้แล้วโนด้าครับตัดทางของ JKR ครับล่วงไปแล้วซับออกจากเกมทันทีไปมาครับปา smoke ปิดไปนานๆก่อนครับแล้วดูครับเป็นทูเคซี่ครับปิดงานไปเลยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับจบอันดับ6ไปโดยทูเคซี่ครับ ซิกแซกเดินมาครับโมโลตอฟใส่ไปจังหวะนี้ค่อนข้างโล่งมาโอ้วัดสุดหรือเปล่ายิงไปใส่สเปซใส่มาเรียบร้อยสุดท้ายเป็นซิกแซก double kill เฉยเลยกลุ่มเลือดชิดครับตรงนี้ขอชิดตัวบ้านกันก่อนครับ เฮ้ยฟาลอส nade มาลูกนี้ลูกที่2น่าจะโดนครับแล้วออกซ้ายไปโดนอาริมิเต็ดครับตัดน็อกไปครับสำหรับกลุ่มโอ้โหแบบนี้ลำบากแล้วครับด้านไกลก็ยิงมาเหมือนกันแล้วเป็นอาริมิเต็ดครับยิงผ่านจากรั้วครับออกมาครับซ้ำหน้าของกลุ่มออกจากเกมไป โอ้โหแล้วฟาลอสตัดน็อกไม่ได้อีกหนึ่งครับตรงนี้ครับเหลือแค่เจเยอร์ โอ้ลำบากครับเล่นครับ เล่นลำบากมาเจเยอร์ตัดน้องมาได้เหมือนกันเอาเลยครับผมตรงนี้ฟาลอสเซตเน็ตไปซ้ำหน้าของเจมส์สมินครับออกจากเกมไป แล้วฟาลอสสุดท้ายปิดงานเลยครับผมเจเยอร์ออกจากเกมไปครับแอคแท็กออราวจบอันดับ3ครับถ้ากับว่าเหลือ2ทีมครับโซฟิยา ขึ้นมาจังหวะนี้จะยิงสเปซใส่โอ้ยยังไงต่อ โซฟิยาเห็นมาจังหวะนี้ซิกแซกไหลเข้า smoke ไปและมีสเปซใส่โดนใน smoke เฉยเลยแมตโตนัทมายิงสเปซใส่ด้านเฟอร์ไปได้สุดท้ายเป็นอลิมิเต็ดครับผมปิดงานไปซิกเนเจอร์เกมมิ่งเลยครับผมในเกมนี้8 kill ด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ ปาเป็นโมโลตอฟใส่ไปก่อนเหมือนกันครับเจคอบครับสวนกลับมาด้วย grenade ตรงนี้เจคอบลำบากเหลือเกินแล้วโดนเจมส์มินครับตัดน็อกไปครับเจคอบเอาละครับผมตรงนี้ นี่ครับแมโลติกายิงสเปซใส่ล่วงเลยครับธนวัฒน์ TS ครับโอ้โหเอครูเซียรออยู่ครับเอครูเซียรออยู่จังหวะนี้โผล่มาแบบนี้เอครูเซียไม่พลาดครับผมตัดทางของจากุลอฟครับน็อกไปเหมือนกัน และพยายามลากซ้ำครับซ้ำทางของจากุลอฟออกจากเกมไปยิงสเปรย์ไล่ไปก่อนครับทางของกลุ่มหนึ่งลูกมาเพื่อกันชาร์จมาสเปรย์ใส่มาก่อนจังหวะนี้ยังไงครับแม่และปอเช่ลำบากแล้วครับ FW จะเอาบ้านครับ FW จะเอาบ้านโผล่มาจังหวะนี้สเปรย์ใส่มาบานาน่าวันนี้ยังไงต่อเป็นเซดิกแต่น้องของ JKR แซดไปเหมือนกันแล้วปอเช่ดับเบิลน็อกมาเลยสวยงามจากจังหวะนี้มาแล้วโดนทางของเซดิกก็สวนไปเหมือนกันครับปอเช่ก็โดนซ้ำออกจากเกมไปตรงนี้ครับโอ้โหเอาอะไรครับผมตรงนี้อโมริเกมมิ่งเสียพื้นที่ให้กับทางของ FW ไหลมาเหมือนกันไม่ยอมครับพิเซตโปบอกว่าไหลมาแล้วผมผ่านหน้ามาป่าใส่บิลีฟครับซ้ำบิลีฟออกจากเกมไปเลยครับ โผล่มาจังหวะนี้สเปซใส่สเปซไล่หนึ่งสเปซไล่สองหายเลยครับผมอาโมลี่เกมมิ่งจบอันดับที่16ไปปิดงานโดยเซดิกคนเดียวนะครับผมหรือว่าฮอนโบย่านั่นเองครับผมกำเนตรออยู่กำเนตรออยู่มีกองฟางเพิ่มเข้ามานะครับในคอกม้าครับเล่นยากขึ้นแต่ว่าโนฮาดาบอกไม่ได้สนใจคอกม้าผมเนตใส่หน้าของซิตี้ล่วงไปโผล่มาจังหวะนี้เรียบร้อยครับเซลอซี่โดนตัดน้อยหนึ่งคนจากโนฮาดาเอ็ดดี้อัคแมนครับเซตเนตไปซ้ำหน้าของ KM99 ครับออกจากเกมไปดีเดินเข้ามาเคลียร์มาในห้องจังหวะนี้โผล่มาเรียบร้อยสุดท้ายเป็นเอ็ดดี้อัคแมนครับไปปิดงานมิลันนอร์ครับผมชาร์เปอร์ไปไหนชาร์เปอร์มงครับผม ทุกเช้าเราก็ช้าจังหวะนี้มา RKJS ครับไปตัดน้องหน้าของเบลมอนไปได้เหมือนกันแล้วมันโถตัดน้องก็หน้าแม็กโซนัทไปขอท็อปปี้ครับไปตัดหน้าของตีน้อยพีทีและเรียบร้อยเลยครับผมลอสเตเจียปิดงานชาร์เปอร์อีสปอร์ต FW เคลื่อนตัวมาจังหวะนี้เซดิกไหลผ่านมาเรียบร้อยมันโถตัดน็อกไปบานาน่าวันบอกเหยียบทับไปก่อนแล้วเรียบร้อยครับเป็นมันโถ double kill ครับส่งหน้าของ FW Esport จบอันดับ 12 ไปเลยครับ ไหลมาแล้วเอ็ดดี้กันเข้าแม่ตัดน็อกไม่ได้1ตัดน็อกได้2สุดท้ายเรียบร้อยภาพมันตัดมาไม่ทันจริงๆครับผมเทพแมวไปปิดงาน The Infinity จบอันดับที่ 11 ไปคู่นี้เอาเกิดขึ้นไปอีกแล้วชาร์จบ้านกันเฉยเลยแบบนี้เรียบร้อยครับโซนิกไฟเตอร์ไปตัดน้องท่าของโรเดสมายไปซ้ำออกจากเกมแมทแฟกเกอร์กับซ้ำสครีตออกจากเกมไปเช่นเดียวกันต่อเนื่องกันเลยครับลีออนคิวยังไงต่อตรงนี้มีประเด็นเหมือนกันครับตัดไปดูครับเมจิกอีสปอร์ตลีออนคิวตัดน้องของเจเยอร์ไปครับเดโอริก้าเพจน้องของเจมส์มินไม่ได้เหมือนกันแล้วซ้ำน้องของเจมส์มินออกจากเกมไปเซตเนตมาจังหวะนี้มากูปตัดน้องของชิกซิ่งครับล่วงไปนิโอริก้าดรอปไว้อยู่ดรอปช็อตไว้มาจังหวะนี้กูยิงสเปซใส่หน้าของตองเคล่วงไปเหมือนกันครับอีกหนึ่งคนขึ้นมาจังหวะนี้สเปซใส่มากูมเก็บน็อก3ไปแล้วครับผมโอ้ยตรงนี้รีบ reset ด่วนครับสำหรับเมจิกอีสปอร์ตครับแล้วดูครับกลุ่มบอกพร้อมลุยแล้วจังหวะนี้ปาเป็นแฟดใส่ไปหนึ่งจังหวะนี้สเปซใส่สเปล่ายาวๆมาเนตสวนมาเรียบร้อยสุดท้ายเป็นลีออนคิวครับแหมมาปิดงานเป็นชิกซิ่งนะขออภัยครับปิดงานของไอแทงออราจบอันดับที่10ไปจูริโอเจ้าแมนแก๊งตัวเจลงมาเรียบร้อยหรือเปล่าแวนโนติก้าบอกว่ารออยู่แล้วจังหวะนี้มาเฉาก๊วยแต่น้องของเจจูริโอลวกไปครับเหลือเจ้าแมนและสุดท้ายเป็นแวนโนติก้าครับปิดงานไปเลยครับผมเอ็มเอชชลบุรีจบอันดับ9ไปครับขอเรื่อยๆแบบสบายใจไปแล้วเป็นเพอร์มูฟไปตัดได้สุดท้ายภาพเกิดขึ้นไวอีกแล้วครับผมตัดไปครับ8บีบาตูก้าจบอันดับที่8ไปครับโคนัสซี่ครับตัดน้องของหนูลินไปได้ครับมันโถตัดน้องของเลลิกไป แฟดครับโดนแฟดโดนแฟดแฟดโดนแฟดเรียบร้อยสุดท้ายเป็น RKJS ครับแหมมาปิดงานไปได้ครับผมคิวยังสเตลเพื่อจะเอาอันดับได้ครับเอ็ดดี้เคอร์แมนเปิดน้องมาได้อีกหนึ่งครับทางด้านของโซนิกไฟเตอร์ครับแล้วซ้ำโซนิกไฟเตอร์ออกจากเกมไปเคาะโอ้น้องภูเต้าภูจังหวะนี้ข้อเท้า โผล่ข้อเท้าโผล่ไอ้นัดเดียวแล้วเป็นสไตล์จีตัดน็อกล้อซิเต็ด JR ล่วงไปครับด้านไกลโอ้โหแล้วเพอร์มูดครับไหลตีเพอร์มูดไหลตีมาเฉาก๊วยตัดน้องของโคแท็กซี่ไปได้เหมือนกันแล้วเป็นบอสเซอร์ double knock มาเลยครับผมบอสเซอร์คมจัดนะจังหวะนี้ตัดน้องของจัสโมเมนต์ไปตรงถึงหมูสเปคแล้วยิงไปอีกหนึ่งน็อกครับแม่ตรงนี้แล้วโซฟิยาตัดน้องของโนด้าไปได้เหมือนกันฟาล้อไปตัดน้องของจัสโมเมนต์ไปครับสุดท้ายเป็นเทพแมวปิดงานแมทแฟกเกอร์ครับออกจากเกมไปลำพูนธีรทรจบอันดับ5ครับเหลือ top 4แล้ว top 4แล้วยังไงกันต่อบุรีรัมย์ต้องไหลลงมาครับบนหน้าผาอยู่ไม่ได้ครับและสุดท้ายเป็นฟาลอสเซตเนตไปปิดงานเลยครับผมเพอร์เพอร์มูดอีสปอร์ตจบอันดับ4ครับ และโอ้ยหายเลยครับผมโมเอ็ดดี้เข้าแมนครับมองหน้าสบตากอซ่าคูณ3แอกอีกหนึ่งครับเอ็ดดี้เอาอะไรครับผมจะเปิดทำเลยหรือเปล่าเรียบร้อยสุดท้ายเป็นเทพแมวครับผมปิดเมอร์ลินมอไปไม่ได้แชมป์ที่3ครับของรายการ เห็นมาจังหวะนี้เรียบร้อยโซฟิยาซีซิกกับตัดน็อกไปเอาครับผมตรงนี้อันตรายด้านบนครับด้านบนมี2ตรงนี้มาแมว มาจังหวะนี้สเปซใส่มาแล้วเป็นฟาลอสสุดกันมาเหมือนกันซ้ายมือระเบิดมาเหมือนกันจังหวะนี้สเปซใส่ขึ้นมาบอสเซอร์ปิดงานไปซิกเนเจอร์เกมมิ่งเครื่องเริ่มติดแล้วครับผม6 kill ครับในเกมนี้ โอ้ยเอ็ดดี้ไล่เลยหรือเปล่าครับเอ็ดดี้ครับ โอ้โหเอ็ดดี้ไล่เว้ยเอาแล้วไงต่อสเปซใส่โอ้บรรจงเหลือเกินเอ็ดดี้อัคแมนตัดน็อกไปได้1ครับมาซูลิกนี่ครับเป็นอุ้ยแล้วเป็นกลุ่มแจนคูลอฟตัดน็อกมาได้2เลยครับผมโอ้โหเอาครับแล้วจูริโอไป steal kill มาได้1ครับมาตีมาดาฟักก้าครับ เอาครับเดินทำครับตรงนี้ปอเช่เดินทำมาปอเช่ยังไงต่อปอแฟดใส่มาจังหวะนี้ยิงสเปซใส่ลากมาจับกันอยู่ยังไงต่อโซฟิยาตัดน็อกไปได้1เอาหน้าขาวโอ้โห เอาดิตัวโดศูนย์กลับมาเหมือนกันแล้วอลิมิเต็ดครับซ้ำของปอเช่ก็ออกจากเกมไปอลิมิแล้วเป็นเลลิกครับไปตัดนะของ JKR ครับออกจากเกมเหมือนกันครับผม โอ้ยสั่งแผนใหม่หรือเปล่าตรงนี้มาเล่นหลุมกันก่อนแล้วไหลเข้ามามงแล้วจังหวะนี้ยังไงต่อเรียบร้อยครับเอ็กซ์คลูเซียยิงไปใส่เอ็กซ์คลูเซียตะไปใส่ไปน็อกไปหนึ่งแล้วดักแม่มาจังหวะนี้เรียบร้อยครับธนวัฒน์ TS คอมโบปิดงานไปเลยครับผมชาร์เปอร์อีสปอร์ตจบอันดับที่16ไปครับตรงนี้มาไหลลงหลุมมาแล้วธนวัฒน์ยิงไปใส่ธนวัฒน์สเปซใส่แกเนตไหลมาย้อยๆตรงนี้ธนวัฒน์ TS เรียบร้อยหายไป2เลยบอดบายิงไปน็อกไป2เป็นแกเนตมาตรงนี้แล้วลีออนคิวแต่น้องของโอปอนไม่ได้ปีเตอร์แมทโดนน็อกไปเหมือนกันแล้วบอดบาได้หลายตอนของดักแมนครับออกจากเกมไปเหลือแค่2แล้วครับสำหรับ MiTH มาแล้วทางด้านของเอ็กซ์คลูเซียครับปาเนตกันไปเหมือนกันเอ็กซ์คลูเซียปาเนตไป7 damage เท่านั้นจ่ายไปตรงนี้มาแจงกูลอฟครับซ้ำโอปอนออกจากเกมไปเอ็กซ์คลูเซียเซตเนตมาค่อนข้างสวยครับไปตัดน็อกมาได้เหมือนกันยูนิคโดนน็อกไปครับเอ็กซ์คลูเซียมาชุบหน้าของธนวัฒน์ TS กันก่อน แล้วครับไปซ้ำก่อนสามจังหวะนี้จะไปใส่สโมกมาเกือบตายต้องปิดให้หมดนะตรงนี้ครับเอ็กซ์คลูเซียเล่นแบบลำบากเอ็กซ์คลูเซียตะเบเอ็กซ์คลูเซียตะเบมาลากยาวลากยาวสุดท้ายเป็นพิเศษโปใช้คานัดเดียวครับส่งอินฟินิตี้ครับจบอันดับที่15ไปครับ โอ้เอาครับวนกลับมาเฮ้ย ฉลามโผล่เรียบร้อยเทปแมวโดนซ้ำเกมไปโดย KM99 ก็ใครจะไปรู้ว่าอยู่ในบ้านตรงนี้เอ็กซ์คลูเซียแกเดตรอเพื่ออนาคตมาอีกแล้วจังหวะนี้มาสเปซใส่มาเรียบร้อยเอ็กซ์คลูเซียแต่เราไม่ได้หนึ่งแล้วยังไงต่อท็อฟฟี่โดนน็อกไปครับผมเมื่อสักครู่นี้ก็ไหลตายไปของ FW เหมือนกันจังหวะนี้เนตจะมาเนตมาอีกแล้วเอ็กซ์คลูเซียบอกว่าหลบ จุ๊บอุ้ยปาโดนเพื่อนจุ๊บมานอนเอามอบให้จังหวะนี้มาเอ็กซ์คลูเซียต่อเนื่องกันไปเอาครับพี่กีเราเปิดมือมาแวนโนติก้าซ้ำของเจเยอร์ออกจากเกมไปไอ้ครูเซียซ้ำของเฉากวยก็ออกจากเกมเช่นเดียวกันครับแซฟนิกแต่น้ำหน้าของ RKJS ครับลงไปเหมือนกันระหว่างนี้ยัวเนมได้รถระเบิดใส่มาซ้ายขวามั่วซั่วตัวเหล็กไปหมดแจงกุลอบโดนน้องหน้าของมันโถไปเหมือนกันโอ้โหซึ่งตามเศร้าเราสามคนไอ้ครูเซีย double kill อีกเฉยเลย ขอใส่ไปครับตรงนี้ครับไปตัดน้องมาได้หนึ่งเป็นหน้าของบอสเซอร์ครับผมและเป็นเพชรเด็กครับเซตเนตไปซ้ำหน้าของลิมิเต็ดออกจากเกมไปก็ลีออนคิวตัดน้องของจูริโอไปครับซ้ำออกจากเกมโดยตองเคไปมาในนี้แล้วดูกลุ่มยังไงสเปซใส่ไปก่อนกลุ่มสเปซสลับเรื่องมาค่อนข้างไวเรียบร้อยสุดท้ายกลุ่มไปตัดน้องมาได้ก็จริงครับแต่ว่าเป็นเลลิกไป trade มาได้ครับแอทแทกออราจบอันดับที่2ไปครับนี่ครับแหมเริ่มเงียบอีกหนึ่งรอบนะครับผมเซดิกลำบากสุดแล้วคนเนี้ยนะครับ ลำบากโนหนึ่งผมให้เลยตอนนี้เซดิกบอกว่าโอ้โหเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วไม่ไหวจริงครับสุดท้ายไปโดนโลนแนนสมายครับปิดงานไปครับ FW Esport จบอันดับ 8 ครับแล้วบุรีรัมย์ทำมาจังหวะนี้โซนิกไงต่อเข้า smoke มาโดนเนตเข้าหน้าไปเรียบร้อยคำมัมครับตรงนี้ครับโคเนซี่เนตมาและเพชรเด็ดยิงคอใส่ไปก่อนจังหวะนี้ยังไงก็โมโลตอฟไฟเบรกไว้ของเอ็ดดี้อาร์เคอร์แมนมาแล้วโมโลตอฟติดมาแบบนี้น็อกครับผมเอ็ดดี้อาร์เคอร์แมนตัดน็อกไปอีกหนึ่งไหลก็มาแล้วดูครับโคเน็กซี่ไหลมาเหมือนกันเอ็ดดี้อาร์เคอร์แมนครับซ้ำหน้าของโซนิกไฟเตอร์ครับออกจากเกมไปกันลอสเจอาร์เซนเนตมาน็อกเหมือนกัน แล้วโดนน็อกมาจากหน้าของโรนันสมายสุดท้ายเรียบร้อยครับผมตรงนี้ลำพูนธีรทรอีสปอร์ตครับจบอันดับที่ 7 ไปครับมีเพื่อนจะเข้ามาชุบหรือเปล่ามาขึ้นมาจังหวะนี้สเปซใส่มาและเป็นเจ้าแมนครับไปซ้ำหน้าของสไตล์จีออกจากเกมไปก่อนโดนโมโลตอฟใส่มาออปชั่นเริ่มเสริมมาแล้วแฟบนิกออเดย์ตัดน็อกของเจ้าแมนล่วงไปครับโยชิมิบุรีครับซ้ำออกจากเกมทันทีครับแล้วหมูสเต๊เดินตรงนี้มาป๊อปแฟดด้านหน้าไปก่อนแล้วเดินแล้วจัดโมเมนต์เอาครับโยชิสั่งลุยหรือเปล่าขึ้นมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับเป็นหมูสเต๊ะปิดงานไปเลยครับผมกำในกระโดดเช็คย้อยมาตรงนี้เน่ลูกชิคซิงเกือบไปเหมือนกันชิคซิงเกือบไปเหมือนกันจังหวะนี้ไหลขึ้นมานิโอริก้าการชนะของโยชิมิบุรีมาจัสโมเมนต์เห็นของนิโอริก้าไปเหมือนกันนะผมและเพอร์มูตัวแปรเหมือนกันหมูสเต๊ะขึ้นมาจังหวะนี้สเปซใส่พลิกขวามายังไม่ได้ไหลเข้าสโมกมาจับใกล้ไม่ได้เดี๋ยวคอมค้างมาจังหวะนี้วันนิโอริก้าแต่น้องของชิซิ่งไปได้เหมือนกันแล้วหมูสเต๊ะเทนของนิโอริก้าออกจากเกมไปยังไงต่อเนี่ยตองเคตัดน้องไม่ได้ดึงตองเคตัดน้องไม่ได้อีกจังหวะนี้ยังไงต่อครับผมโอ้ย เลลิกครับผมตรงนี้ใน smoke ก็รออยู่ smoke ก็รออยู่ไป smoke ขวามาเพอร์มูไม่วินงานแล้วผมมาจังหวะนี้เลลิกยิงไปใส่ไปหาทานเฟอร์ไปหา damage ครับผมมิงมาป๊อปแฟดไปด้านหน้าก่อนหนึ่งลูกพีไฟ smoke ไปออปชั่นมาแฟดละรัวแฟด1แฟด2แฟด3แฟด3มาโผล่มาด้วยคอนโดยังไงต่อดูลินเอาแฟดต่อแฟดต่อโอ้โหตาจะบอดตายตาจะบอดตายวันนี้มาเพอร์เพิลมูดบอกโอ้โหตามันจ้าเหลือเกินมันจ้าเหลือเกินมาเลลิกตัดทางของจัดโมเมนต์ล่วงไปเหลือแค่หมูสเต้ใน smoke จัดโมเมนต์เรียบร้อยครับผมเดเทดเกมมิ่งครับผมเกมนี้6 kill